กรีกโยเกิร์ตเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบหก แพ็กเกจใหม่ ถ้วยกระดาษ ฝากระดาษ ช้อนไม้ซ่อนอยู่ใต้ฝา แผ่นฟอยล์กันเลอะ ถุงฟอยล์ใส่กราโนล่า ทั้งหมดนี้สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติฮะ แต่นกดันติดสติกเกอร์กันน้ำด้านบน อันนี้มีส่วนผสมของพลาสติก ลืมสั่งสติกเกอร์เวอร์ชั่นกระดาษ ทำทั้งหมด สี่สิบ ถ้วย ใช้ปริมาณนมสด หก ลิตร โยเกิร์ต ห้าร้อย กรัม ทำกรีกโยเกิร์ตออกมาได้ประมาณ สาม กิโลกรัม กรีกโยเกิร์ตซื้อกินไม่ได้หรอได้ฮะ เพราะก็ซื้อเขากินเหมือนกันแต่กระบวนการทำกรีกโยเกิร์ตเองมันสนุกได้ลุ้นรสชาติจากการเปลี่ยนแปลงนมสดหรือหัวเชื้อโยเกิร์ต ล่าสุดชอบนมดาลุ่งโยเกิร์ตบัตเตอร์ฟลาย เดี๋ยวจะลองทำอีกสักรอบ ใช้เวอร์ชั่นนมและโยเกิร์ตของดาลุ่ง ว่าจะติดใจรสชาติรสสัมผัสแบบไหนกว่ากัน สำหรับหัวเชื้อโยเกิร์ตนกมักจะสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะจะได้รับโปรไบโอติกที่หลากหลายสายพันธุ์